สยองผีญี่ปุ่น เด็กรับใช้วังมังกร ริวกุวาราชิ รยูกุเวรชิโยไค หรือเด็กรับใช้วังมังกรเป็นลูกหลานจากอาณาจักรใต้ทะเลของพญามังกรพวกเขาเป็นเด็กรับใช้เหล่าขุนนางและสมาชิกระดับสูงของสังคมใต้น้ำเช่นผู้พิทักษ์ทะเลสาบแม่น้ำสนามและอื่นๆพวกเขาดูเหมือนเด็กมนุษย์เพียงแต่ว่าหน้าตาจะไม่น่ารักและมักทำตัวสกปรกรวมถึงจะไม่ยอมอาบน้ำเด็ดขาด พวกเขาเป็นเด็กที่สามารถเติมเต็มความปรารถนาที่พ่อแม่บุญธรรมต้องการได้แทบทุกอย่างพวกเขาเป็นได้แม้กระทั่งพ่อครัวฝีมือเยี่ยมอาหารของพวกเขาก็มีรสชาติดีกว่าอาหารที่มนุษย์จะเคยกินบ้านที่มีริวกุวาราชิจะไม่ขาดแคลนอาหารหรือเงินทองและจะเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วความอัปลักษณ์และสกปรกของเด็กๆเหล่านี้ทำให้พวกมนุษย์สุดจะทนได้และเมื่อถูกบังคับให้อาบน้ำหรือถูกไล่ออกไปพวกเขาก็จะกลับคืนสู่ท้องทะเลและครอบครัวนั้นก็จะสูญเสียความมั่งคั่งทั้งหมดที่เด็กๆนำมาด้วย ยังมีตำนานหนึ่งได้เล่าไว้ว่ายังมีสามีภรรยาสูงอายุแสนยากจนคู่หนึ่งอาศัยอยู่ในกระท่อมบนภูเขาทุกๆฤดูหนาวชายชราจะตัดไม้ไผ่เพื่อทำเป็นคาโดมัสึซึ่งเป็นของประดับตกแต่งในช่วงปีใหม่ไปเร่ขายตามบ้านซึ่งมันดูเป็นเรื่องยากแต่พวกเขาก็ยังพอหาเลี้ยงชีพได้ในปีนั้นเองชายชราเหลือคาโดมัสึชิ้นเดียวที่เขาขายไม่ออกเนื่องจากมันจะไร้ประโยชน์หลังปีใหม่เขาจึงทิ้งมันลงในแม่น้ำและมอบให้มันเป็นของขวัญสำหรับวังมังกรขณะที่เขากำลังจะกลับบ้านก็มีเสียงหนึ่งดังมาจากแม่น้ำทางวังมังกรขอบคุณสำหรับของขวัญของท่านได้โปรดมาร่วมฉลองกับเราเถิด ชายชราถูกพาไปร่วมงานเลี้ยงอันวิจิตรงดงามที่วังมังกรเขาได้ชมพระราชวังและชมสวนมหัศจรรย์แห่งฤดูกาลเขาได้กินอาหารที่อร่อยที่สุดเท่าที่เขาเคยกินมา แต่เมื่อเขานึกถึงว่าภรรยาของเขากำลังรอเขาอยู่ที่บ้านเขาก็ขอกลับไปยังพื้นพิภพเหล่าบริวารจึงพาเขากลับขึ้นมาส่งและเนื่องจากคู่สามีภรรยาสูงอายุไม่มีทายาทพวกเขาจึงบอกว่าจะมอบลูกชายให้พวกเขาเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับของขวัญที่เขามอบให้วังมังกร เมื่อชายชรากลับบ้านภรรยาของเขากำลังรอเขาพร้อมกับเด็กน้อยคนหนึ่งดูสิเด็กคนนี้น่าทึ่งขนาดไหนหญิงชราเอ่ยปากเล่าทุกสิ่งที่เราต้องการเขาจะให้เราได้ เธอขออาหารจากเด็กชายและทันใดนั้นในครัวของพวกเขาก็เต็มไปด้วยข้าวชายชราลองขอเงินดูบ้างทันใดนั้นกระเป๋าของเขาก็เต็มไปด้วยเหรียญทองคำพวกเขายังปรารถนาที่จะมีที่ดินบ้านหลังใหญ่เสื้อผ้าราคาแพงและความสะดวกสบายทั้งหมดที่คนรวยพึงมี พวกเขากลายเป็นครอบครัวที่มีความสุขมาได้ระยะหนึ่งแล้วสามีภรรยาเฒ่าก็เริ่มคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตในบ้านหรูๆสวมอเสื้อผ้าสวยๆและกินอาหารดีๆในที่สุดพวกเขาก็เริ่มสังเกตเห็นสิ่งต่างๆซึ่งไม่เคยเป็นปัญหาต่อพวกเขาในตอนที่พวกเขายากจนแต่ตอนนี้พวกเขากลับเริ่มสังเกตเห็นว่าเด็กน้อยจากวังมังกรอัปลักษณ์แค่ไหนและพวกเขาก็สังเกตเห็นว่าเขาสกปรกเพียงใดตอนนี้เด็กน้อยดูไม่เข้ากับวิถีชีวิตใหม่ที่สวยงามและสะอาดตาเอาเสียเลย แม้ว่าจะไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับใบหน้าของเด็กได้แต่พวกเขาก็พยายามแต่งตัวให้เขาด้วยเสื้อผ้าที่ดีกว่าแต่เด็กน้อยปฏิเสธที่จะสวมมันอย่างน้อยที่สุดเจ้าก็ต้องอาบน้ำสามีภรรยาเฒ่ายืนกรานแต่ไม่ว่าจะบังคับขู่เข็นแค่ไหนเด็กน้อยก็ไม่ยอมอาบน้ำเหมือนกัน ในที่สุดพวกเขาก็อารมณ์เสียและกล่าวว่าถ้าไม่อาบน้ำก็กลับไปที่วังมังกรซะ เป็นไปตามที่พวกเขาต้องการเด็กชายหายตัวไปราวกับควันและบ้านหลังใหญ่เงินทองเสื้อผ้าดีๆและฟุ่มเฟือยทั้งหมดที่เด็กน้อยมอบให้กับทั้งคู่ก็หายไปเช่นกันตายายทั้งสองจึงกลับไปสกปรกและยากจนเหมือนอย่างแต่ก่อนเพียงเพราะความลืมตัว